ฝากกดติดตาม
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำหวานนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ควานก๊อฟควานลอยแล้วก็ควานตาลนะคะ ก็แบ่งหน้าที่กันนะคะทำความสะอาดโรงช้างนะคะ ให้น้องน้ำหวานและแม่พังโบวี่นะคะ อ๋อได้สุมขยะนะคะ ตอนหัวค่ำนะคะ เพื่อไล่ยุง ค่ะ ตอนนี้ลมก็แรงนะคะ อันนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะคะ ก็ควานช้างก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำความสะอาด พี่น้องช้างนะคะ กินตอนกลางวันนะคะ เพื่อจะได้ให้ อ่าหญ้าตอนกินตอนคืนนะคะทำความสะอาดรอบ รอบที่สามนะคะ น้องช้างทั้งสองเชือกนะคะ ก็ได้กินหญ้า อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ควานช้างก็แบ่งหน้าที่กันนะคะ ควานหล่อยก็เป็นคน เก็บมูลช้าง ส่วนควานก๊อฟก็เป็นคนเผาขยะนะคะ เก็บเศษอาหาร ส่วนควานตานะคะ ไปตัดหญ้านะคะ นู่นค่ะ ตัดหญ้าอยู่สวนของ น้องส้มนะคะ น้ำหวานก็เล่นนะคะ น้องน้ำหวานก็เล่นนะคะ ควานก๊อฟ
สวัสดีครับ
อ่าควานก๊อฟก็ทำ
กลับมาทำความสะอาดครับผม
ค่ะ รอบเย็นนะคะ
วัดประจำของควานช้างครับ
ค่ะ นี่ก็ชีวิตประจำวันของควานก๊อฟควานหลอยแล้วก็ควานตาลนะคะ แบ่งหน้าที่กันนะคะ
ร่วมมือช่วยกันครับ
ค่ะ เผาขยะด้วยเลยเนาะ ไล่ยุงตั้งแต่หัวค่ำนะคะ
ครับผม เพราะว่าเรา สะสมไม่เยอะไม่ได้ครับ
ค่ะ
ถ้าสะสมเยอะก็ ขยะก็จะเยอะเกินครับ
ค่ะ สมก็จะเผายากนะคะ ลมแรงนะคะ หน้าหนาว อะไรคะลูก <laughs> กล้วยนะคะ ไม่มีกล้วยมาให้หนูเลยวันนี้ นี่ก็กระท่อมทำใจก็ยังอยู่นะคะ ลมแรงนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำความสะอาดนะคะถามกันนะคะว่า จะเผาอะไรก่อนจะทำอะไรก่อนนะคะ ตอนนี้ช้างบ้านทลาดเหลืออยู่สองเชือกนะคะ เก็บมูลขยะเก็บมูลของน้องช้างเสร็จแล้วเหรอครับคุณลอย
ยังครับ
อ่า คุณลอยก็ช่วยกับคนก๊อฟนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทำความสะอาดครับผม ช่วยกันครับช่วยกัน
ก็ทีมงานเราก็เหลือนิดแล้วครับ
เอ่อคนก๊อฟคะขอดูคาดคุณหน่อยค่ะ
โอ้ ช้าง ควันหน่อยเขาไปวางไว้ไงไม่รู้ครับเนี่ยช้างเอาไปกินสองสองเล่มแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้กินเข้าไปนะคะเล่นนะคะเล่น
ครับผม หักกินไม่เหลือครับดูครับตามขาดครับ จากรักษาตรงๆครับ โค้งหมดแล้วครับ ควันหน่อย
<laughs> ใช้ไปก่อนค่ะใช้ไปก่อน
ควันหน่อย ควันหน่อยเก็บอุปกรณ์เลยควันหน่อย
แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะให้สะอาดนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มา ดูควันลิงนะคะตัดหญ้าไปให้น้องน้ำหวานแล้ว ก็พังโบวี่นะคะ เป็นไงคะควันลิง
ครับ
อ่า
สวัสดีครับ
ค่ะตัดเยอะเลยนะคะให้กินตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
ครับกลางคืนให้กินเยอะเลยครับ
กลางคืนให้อัดหญ้าให้เยอะเลยนะคะ
กินเต็มที่เลยครับ
กินเต็มที่เลยนะคะ ตรงนี้นะคะพังน้องส้มก็บอกว่าให้ตัดได้เลยนะคะกลัวมันแก่นะคะถ้าแก่มากนะคะช้างก็ไม่กินเนาะ ลมแรงนะคะพี่พี่ เอฟ ซี พรุ่งนี้เราจะไปดูอ้อยใช่ไหมคะ อีกเจ้าหนึ่งเขาจะเขาจะขายเนาะ เราจะไปดูนะคะว่า เยอะขนาดไหนนะคะ คนลิงก็จะตัดหมดตัดหมดเลยใช่ไหมคะตรงที่ยาวนี่ คนลิงก็จะตัดให้หมดเลยนะคะเพราะมันแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะสวยมากเลยค่ะ ก็ทางน้องส้มก็ได้ให้นะคะเอาไว้ให้น้องน้ำหวานและทางแม่โบวี่นะคะได้กินนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีช้าง น้องใหม่นะคะมาอีกเชือกเอาสองเชือกนะคะแม่ลูกนะคะ ก็จะเป็น ช้างวัฒนาก็จะเหลือสี่เชือกนะคะตอนนี้ ที่ไม่ได้ไปไหนนะคะ นี่หญ้าเกิดใหม่นะคะ ถ้าเราตัดนะคะ มันก็จะงอกขึ้นใหม่เยอะเลยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งยิ่งออกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ คนหล่อยนะคะ ก็ กับคนก๊อฟก็ทำความสะอาดเสร็จนะคะ แล้วก็คนตาก็ได้เอาหญ้ามานะคะ คนหล่อยจะไปช่วยคนตาลใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ไปช่วยหอบหญ้ามาให้ น้องน้ำหวานนะคะ กับแม่บูนะคะ
ไปทำได้ได้ ไปไม่ใช่
ทำความสะอาดสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะน่าอยู่มากค่ะ
ไปทำไป ทำรักเลย ละ ครับผมครับ
ตอนนี้นะคะ แม่บ้านก็อยู่กับสามหนุ่มนะคะ
โอ้ยไม่ว่าทำไมอยู่สามหนุ่มนะครับไม่ได้นะเนี่ยครับไม่ได้
<laughs> มีคนดูแลเลยนะคะ ตอนนี้ คนดูแลสามหนุ่มนะคะ ตอนนี้
อ๋อครับ
หยอกล้อเล่นๆกันนะคะ
ไอเดี๋ยว ความสนุกความบันเทิงครับผม
ค่ะ คนไหนก็จะได้ไปช่วยควนตาลก็จะให้ ความควรก๊อปก๊อปนะคะกวาดคนเดียวไปก่อนนะคะ รวมด้วยช่วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันแค่นี้นะคะ <laughs> เรือเหลืองแค่นี้นะคะ
ว่าผมพี่ๆก็ ออกไปทำภารกิจแล้วครับ
ค่ะ
แต่งาน
ค่ะ
เหลืออยู่ สามสี่คนเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วก็ช่วยกันนะคะ ทำความสะอาด รักษาความสะอาดโรงช้างช่วยกัน
มี ขอนวนว่ามอบให้คนหน่อยเป็นหัวหน้าแทนแล้วครับตอนนี้
ค่ะเพราะว่าตอนนี้คนเราอายุเยอะสุดค่ะ ตอนนี้ น้องน้องๆนะคะ เขาเลี้ยง ช้างด้วยใจรักนะคะ เลี้ยงน้ำหวานกับพังโบวี่นะคะ น้องสองคนนะคะ ไม่ได้เงินเดือนจาก จากเจ้าของทั้งสองเลยนะคะ เพราะเราเป็นช้างที่ไม่มีเงินเดือนนะคะ ก็เลี้ยงด้วยใจนะคะ ค่ะ ก็หอบมาให้นะคะ หอบมาให้ น้องๆนะคะ ไปกินนะคะ ดีนะคะที่มี หญ้าของพังน้องส้มนะคะ ที่ เหลือไว้ให้นะคะ แล้วก็ จะได้ไปเอาหญ้าของสีดอขุนเงินนะคะ คนรักก็ให้ไปตัดนะคะ ไว้กินนะคะ เพราะว่าสองเชือกนี้นะคะ ก็ต้องกินเยอะนะคะ ใช้เวลาตั้งหลายเดือนนะคะ กว่าจะถึงหน้าฝนอีกครั้งนะคะ คนลอยเซแล้วค่ะ เอาไว้เอาไว้ให้กินตอนคืนใช่ไหมคะคนลอยนี่กองนี้นี่ สวัสดีพ่อแล้วค่ะ เห็นอาหารไม่ได้นะคะ น้องน้ำหวาน ตอนนี้ก็ได้สับปะรดมานะคะ ได้กินหลายวันอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้คนหลอยก็ให้ตอนกลางคืนน้องน้ำหวานจะอยู่กกหลักนี้นะคะ แม่โบจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ช่วยกดไลค์ช่วยกด subscribe นะคะ ให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้น้องน้ำหวานและทีมงานช้าง วัฒนธรรมของเราตลอดมานะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ